สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ that a doge นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tycoon Army นั่นเอง <laughs> โอเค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 นะก็จะมีคอมเมนต์ของเพื่อนผมคนหนึ่งนะ จากโรบอกมาบอกมาว่าให้เล่น map นี้หน่อย โอเคก็จัดไปนะ เริ่มแรกมาก็ไม่ค่อยเหมือน tycoon อย่างอื่นเลย ดูดิ เนี่ย มันมาเป็นอย่างเงี้ยผมก็ตกใจนะตอนแรกแบบ เอ๊ะเข้าผิด map เปล่าวะ เขาบอกว่าอันเนี้ยถูก map แล้ว โอเค โอเคนะฮะ เราเริ่มแรกมาเราสร้างเจ้า noob ตัวหนึ่งนะฮะ ที่กำลังผลิตเงินนะในคอมก็บอกอยู่นะ1วิทุกๆ1วิจะมีเงิน1บาทนะเห็นไหมนี่นี่นี่เนี่ยโอเคก็จะมีเป็นนี้ก็ไอ้นี่ก็ถูกอยู่นะ เงินก็ขึ้นเร็วด้วย แล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าจะเป็นห้องทำงานของพวกเขาฮะของพวก noob เดี๋ยวเราอัพ noob ก่อนดีกว่า โอเค ก็มี noob เยอะพอสมควรอยู่ แต่รู้สึกอัพไปตังค์แม่งยิ่งหายไปเนี่ย หายไปได้10 20 20 แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมสร้างถนนก่อน นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มีแสงจากสวรรค์ลงมา โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำไมอันนี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ มันกว้างไม่พอ นี่เราก็สร้างไป แล้วเนี่ย work for 50เงินนะ50 money โอเค โอเค เหมือนเราได้เริ่มตังค์เยอะๆมาแล้วนะ เราก็อัพพวก noob ไปนะ โอเค ตอนนี้มี 79 บาท ก็อัพอะไรที่มัน อุ๊ย อันนี้เยอะเกินไป ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้อัพได้เปล่า 70 บาทได้อยู่ 20 บาทได้อยู่ อันนี้อะไร โอเค 30 บาทได้อยู่ 40 บาทได้อยู่ 50 บาทได้อยู่ 60 โอ้ 60 เหรียญ เอ้ย ได้อยู่ เรียบร้อย โอเค ห้องนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่ไม่รู้อะมันเป็นอะไรอะนี่ไงweapon color อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบห้องน่าจะ spawn สักอย่างนี่แหละ อ๋อ นี่ไง เป็นบล็อกจริงด้วย หุย เป็นปืนเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว คือสามารถหยิบปืนไปฆ่าคนได้ด้วยว่ะ Q weapon color อ่ะ กดละ นะ เอ้า ตอนนี้เราก็อัพ noob นะฮะ เต็มหมดห้องแล้วชั้นล่าง โอ้โห ดูดิ อย่างตึมอ่ะ แล้วดูตัวละ1วิดูตามผม เพิ่มอย่างเร็วนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆไม่ได้อัพอะไร รู้สึกว่าตรงนี้อาจจะเป็นห้อง spawn noob นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ spawn มานะฮะ หลังจากที่ผมไป AFK นานแล้วก็ได้เงินเยอะเร็วเหมือนกันนะ แต่บางทีตังก็ต้องเยอะตามเหมือนกัน ถ้าตังไม่เยอะตามก็นั่นแหละ มันก็จะงานมันจะเดินช้า โอเค เราประกอบตรงนี้แบบ อันนี้จะเป็นห้องอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ปะ ไม่ใช่ โอเค ตรงนี้เหมือนจะมีเป็น attack ด้วยนะ ดูดิ พอมี attack ปุ๊บ มันเหมือนให้เลือกไงว่าเราจะไปโจมตีตรงไหนได้ สมมุติอันนี้คือตรงกลางใช่ไหม เราจะเลือก attack ฝั่งนี้นะ สมมติเราจะอันนี้ attack ตรงนี่ B โอเค มันก็จะเดินไปทางนี้นะ มันก็จะผ่าน center ไปโดยอย่างสบายนะ แต่อาจจะโดนยิงนะ ไม่รู้เขาจะมายิงเรา เราตามพวกเขาไปดีกว่า ว่าพวกเขาไปไหนกันนะฮะ โอเคผมเจอฝูงพวกเขาแล้ว เหมือนเมื่อกี้มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดด้วยฮะ ดูดิ เลือดลดไปเลยอ่ะ เนี่ยนะเห็นปะ ตอนนี้มี เฮ้ยข้างหน้าเป็นรถเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมคิดว่า ID เนี้ยผมน่าจะพอละ เดี๋ยวผมไป ID หนึ่งก่อนดีกว่า เพราะว่า ผมสร้าง ID หนึ่งแบบพอๆกับอันนี้ไว้เลยล่ะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เรามาฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ เราก็พอผมอัพประมาณนี้แหละ ใกล้ๆเคียงกัน แต่ตรงนี้ก็อัพเหมือนกันแหละ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งอันนะ โหมีนูบตายคาตรงนี้ด้วย แสดงว่าศัตรูบุกใกล้มาถึงฐานแล้ว อุ้ยอุ้ยนั่นไง นั่นไง นูบพวกนี้มันเริ่มไม่ไว้ใจแม่งเริ่มยิงตายกันเองแล้วฮะ เฮ้ยผมมีตังค์อยู่ประมาณ 90,000 นะครับผม AFK ไปก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้ครับเพราะว่าผมไม่รู้นะว่าต้องเล่นไง ผมก็เลยแบบมาไอ้นี่ก่อน มาทดลองก่อน จะแบบเวลาเล่นจะได้แบบไม่เอ๋อมากนะฮะ พอรู้ว่ามันต้องทำไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้เลยนะ ไม่ใช่โรบอกก็เล่นได้นะ เล่นได้หมดเลย ก็ ถ้าใครอยาก donate ผมตอนนี้ก็ยังไม่มีระบบ donate นะ เดี๋ยวอนาคตจะทำแล้วนะฮะ ถ้าอยากให้ donate ก็ได้ตามใจเลยนะ พิมพ์คนว่าอยาก donate นะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ โอเค รู้สึกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เรามันจะเยอะขึ้นไปแล้ว ดูดิ มีผมมีหน้าด้วยอ่ะ ดูดิ สามารถเลือกใส่หน้าได้โคตรดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกใส่แบบนี้แล้วกันนะ อันนี้ อันไหนวะ
A few moments later.
โอ้โห เกิน มีปืนหลากสีด้วย เหมือนปืนใส่ลุงเลย นะฮะ เฮ้ย ถ้ามีช็อตกันนี่ยิ่งเท่เลยนะเนี่ย เนี่ยแบบเป็นม่วงขาวเงินเขียวเหลืองแสดงเลยอ่ะ โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพิ่มแสงไฟไม้สว่างขึ้น โอเค ก็อัพไปเลย อัพไปเลย อัพไปเลย แล้วอัพ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องกลัวตังค์หมด ตังค์มันผลิตมาเรื่อยๆ โอเค หมดละ เมื่อนี้เหมือนจะเป็นบล็อกนะฮะ เอาไว้สร้างอะไรสักอย่าง อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่น่าจะแพงน่าดู ไม่ซื้อแล้วกัน โอ้โห อันนี้เป็นไอ้นี่ skin หมวกหรอ หรือว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย 100 Robux ใช่ไหม เออจริงด้วย เออ โอเค เดี๋ยวเราพาเพื่อนมาดูข้างบนตรงนี้ก่อนเลย พอขึ้นมาข้างบนตรงนี้มันแพง เงินมันก็จะเริ่มอัพแพงขึ้นนะ อัพทีละ300 500 ไม่เหมือนแบบอัพทีละ3บาท4บาทนะฮะ โอ้โห นี่ก็อัพเยอะเกิน อันนี้ชั้นบนนะก็จะเป็น ทุกๆ10วิเราจะได้10ด้วยเดี๋ยวทุกๆ1วิเราจะได้10บาทนะฮะ 10เหรียญอะไรประมาณนี้แหละ โอเค ตรงนี้ไม่ได้อัพป่ะเอ่ย โอ้ยมีบันไดขึ้นไปฮะ อาจจะมีอีกนะฮะ อาจจะมีอีก โอเค โอเค อ๋อ เราลืมเปิดนี่นี่เอง ตังไอ้นี่ไง พวกนูบถึงมาทำงาน โอเค เข้าใจแล้ว ไปไปเลยไปเลย ผมว่าอยู่ เอ๊ะ ทำไมเสียงมันเงียบๆแปลกๆ เดี๋ยวอัพตรงนี้ต่อ อีกแล้วเหรอวะ โรงงานนูบ ดูผมสามารถแต่งหน้าพวกนี้ด้วย ดูหน้า ดูหน้า โคตรน่ารักเลยพวกหนูพวกนี้ อุ้ย มีคนออกมาแล้วนะ นี่ ดูเป็นไง ดูเป็นไง <laughs> เป็นไง ทหารเวียดนามผม โอ้โห อย่างชอบเลย โอเคนะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อให้ผมได้ทำแนวคลิปนี้ต่อไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปกับกองกำลังนูบที่กำลังเดินผ่านผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ